ไอศครีมโยเกิร์ตหรือ Frozen Yogurt เป็นผลิตภัณฑ์ขนมหวานแช่เยือกแข็งชนิดหนึ่งที่เรานำโยเกิร์ตมาเป็นส่วนผสม เนื่องจากโยเกิร์ตเนี่ยนะคะจะเป็นแหล่งของเชื้อจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ได้แก่กลุ่มของ lactic acid bacteria และเราได้นำลูกหว้านะคะมาเป็นส่วนผสมในไอศครีมโยเกิร์ตครั้งนี้ด้วยเนื่องจากว่าในส่วนผสมของลูกหว้าเนี่ยจะเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระและใยอาหาร เราจึงได้ผลิตภัณฑ์ไอศครีมโยเกิร์ตลูกหว้านะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ขนมหวานทานเล่นที่มีประโยชน์ และก็มีกลิ่นและรสชาติที่ดีค่ะ สำหรับส่วนผสมในการทำไอศครีมโยเกิร์ตหรือ Frozen Yogurt นะคะ ตัวแรกกรดซิตริกหรือน้ำมะนาว gum หรือสารให้ความคงตัวนะคะ ตรงนี้เราเลือกใช้เป็น xanthan gum โยเกิร์ตรสธรรมชาติ แล้วก็นมสดพาสเจอร์ไรซ์ น้ำตาลทราย ตัวสุดท้ายนะคะก็คือน้ำสกัดจากลูกหว้าค่ะ สำหรับขั้นตอนการทำไอศครีมโยเกิร์ตลูกหว้านะคะ ขั้นตอนแรกเราจะทำน้ำสกัดจากลูกหว้าก่อน เพื่อมาใช้ในส่วนผสมของไอศครีมนะคะ โดยเราจะนำนะลูกหว้านะคะมาปั่นผสมกับน้ำ น้ำตาลทราย น้ำมะนาว และอาจจะใส่กลิ่นสตรอเบอรี่ลงไปนิดหน่อยเพื่อทำให้ไอศครีมมีกลิ่นที่ดีขึ้นนะคะ ใส่ลูกหว้าลงไปค่ะ ครั้งนี้เราจะใช้ blender นะคะ หรือเครื่องปั่นของเหลวเนี่ยเป็นตัวช่วยในการผสม เติมน้ำลงไปค่ะ น้ำมะนาว น้ำมะนาวเนี่ยจะทำให้กลิ่นและรสดีขึ้นนะคะ และยังทำให้สีของไอศครีมสวยขึ้นด้วย น้ำตาลทราย กลิ่นสตรอเบอรี่ หรือถ้าใครชอบเป็นกลิ่นลิ้นจี่หรือกลิ่นผลไม้ต่างๆ ก็สามารถที่จะ ผสมลงไปได้เช่นกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะปั่นค่ะ จนกระทั่งลูกหว้าละเอียด ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ส่วนผสมที่เป็นน้ำสกัดจากลูกหว้าแล้วนะคะ ค่ะ เมื่อได้ส่วนผสมของน้ำสกัดลูกหว้าแล้วนะคะ เราจะนำมาให้ความร้อนก่อนนะคะ สาเหตุที่เราต้องให้ความร้อนแยกกับส่วนผสมของนมนะคะ เพื่อที่จะทำให้ไอศกรีมเนี่ยมีสีที่สวยขึ้นนะคะ เราก็จะนำน้ำสกัดจากลูกหว้านะคะ เทลงในกระทะทอง หลังจากนั้นก็ให้ความร้อนค่ะ เราจะตั้งไฟให้ความร้อนประมาณ สามถึงห้า นาทีเท่านั้นนะคะ เพื่อให้น้ำสกัดจากลูกหว้าเนี่ยเขาผ่านความร้อน หรือเป็นการฆ่าเชื้อแบบพาสเจอร์ไรซ์วิธีหนึ่งนะคะ ไอศครีมก็จะอยู่ได้นานขึ้น เก็บรักษาไว้ได้ยาวนานขึ้น คนไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเราต้มนานจนเกินไปก็จะทำให้สีและกลิ่นของลูกหว้าเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ ก็คือกลิ่นจะไม่หอมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สีก็จะคล้ำขึ้นด้วยนะคะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมและฆ่าเชื้อด้วยความร้อนแล้วเนี่ยนะคะ เราจะพักส่วนผสมของน้ำสกัดลูกหว้าไว้ก่อน แล้วเราจะไปทำอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการผสมและพาสเจอร์ไรซ์ส่วนผสมที่เป็นนม หลังจากนั้นเราจึงจะนำทั้งสองส่วนเนี่ยมาผสมกัน เมื่อส่วนผสมร้อนจนได้ที่แล้วนะคะ เราก็ปิดไฟแล้วก็พักส่วนผสมได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปในการทำไอศกรีมโยเกิร์ตลูกหว้านะคะ เราจะผสมส่วนผสมที่เป็นนมและโยเกิร์ตและน้ำตาลทรายรวมทั้งสารให้ความคงตัวเข้าด้วยกัน หลังจากนั้นเราจะนำไปผ่านความร้อนนะคะ เพื่อเป็นการพาสเจอร์ไรซ์ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้สารให้ความคงตัวนะคะ ในที่นี้เราใช้กัมที่ชื่อว่าแซนแทนกัมนะคะ ผสมลงในน้ำตาลทราย และคนให้เข้ากันก่อนนะคะ สาเหตุที่เราจำเป็นต้องผสมกัมกับน้ำตาลทรายก่อนเนี่ย เพื่อช่วยทำให้กัมเนี่ยนะคะ ละลายได้ดีขึ้นนะคะ หลังจากส่วนผสมของกัมกับน้ำตาลทรายเข้ากันแล้ว เราก็จะเทส่วนผสมลงในกระทะทอง หลังจากนั้นนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่า ขั้นตอนนี้เราเปิดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำตาลทรายและกัมนะคะ ละลาย แซนแทนกัมจะช่วยทำให้ส่วนผสมของไอศครีมเนี่ยมีความเหนียวมากขึ้น ละลายได้ช้าลง เนื้อของไอศครีมจะเนียน จริงๆแล้วสารให้ความคงตัวเราสามารถใช้ได้หลายตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาราจีแนน แซนแทนกัม หรือ locust bean gum เมื่อส่วนผสมของน้ำตาลทรายและแซนแทนกัมนะคะ เข้ากันแล้ว เราก็จะเติมนมสดค่ะ ค่อยๆเติมทีละน้อยนะคะ หลังจากนั้นเติมโยเกิร์ตรสธรรมชาติลงไป แล้วเราก็จะคนจนกระทั่งส่วนผสมเนี่ยเริ่มร้อนนะคะ แล้วก็เดือด จะจับเวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ ไอศครีมลูกหว้าสูตรนี้นะคะ จะได้กลิ่นหอมของลูกหว้าและกลิ่นของโยเกิร์ตนะคะ จะทำให้ลักษณะของไอศครีมเนี่ยมีความหอมละมุนมากขึ้น สีของไอศครีมนะคะ ถ้าเราต้องการให้เป็นสีม่วงเข้ม เราก็อาจจะลดสัดส่วนของโยเกิร์ตให้น้อยลง แล้วใส่น้ำสกัดจากลูกหว้าเยอะขึ้นก็ได้ เมื่อส่วนผสมของโยเกิร์ตและนมนะคะ เราให้ความร้อนจนได้ที่แล้วนะคะ ให้ปิดไฟ และเตรียมส่วนผสมของน้ำสกัดลูกหว้านะคะ ที่เราได้เตรียมในขั้นตอนเมื่อกี้นะคะ เติมลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราคนให้เข้ากันเมื่อส่วนผสมข้นได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมนี้นะคะ ไปบ่มในตู้เย็น สี่ องศาเซลเซียส เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่เราได้ส่วนผสมของไอศครีมโยเกิร์ตลูกหว้าที่บ่มเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยมาปั่นด้วยเครื่องปั่นไอศครีม อุณหภูมิในการปั่นไอศครีมประมาณลบยี่สิบองศาเซลเซียส เราจะปั่นประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเทส่วนผสมนะคะ ลงไปในเครื่องปั่น ประมาณครึ่งหนึ่งเพื่อให้ใบพัดนะคะทำงานแบบไม่ขัดนะคะ หลังจากนั้นปิดฝา แล้วทำการปั่นเป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ หลังจากที่เราได้ส่วนผสมของไอศกรีมนะคะ ที่ปั่นด้วยเครื่องทำไอศกรีมจนความเย็นได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเทส่วนผสมลงในบรรจุภัณฑ์ หลังจากนั้นเราก็จะเก็บไว้เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในอุณหภูมิ ลบสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ และนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ไอศกรีมลูกหว้าที่ผ่านการแช่แข็งแล้วพร้อมรับประทานค่ะ